สวัสดีค่ะ เจอกับเพจโค้ชเกตนะคะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวพาฟิตนะคะ วันนี้นะคะก่อนที่จะไปรับลูกที่โรงเรียนนะคะ โค้ชเกตก็จะมาพาออกกำลังกายก่อนนะคะ ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนนะคะ โค้ชเกตเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูก2อายุ34 ปีค่ะ อดีตเคยอ้วนหุ่นพังหลังคลอดนะคะ แล้วก็ใช้เวลาลดน้ำหนัก 20 กิโลภายใน 4 เดือนนะคะ อดีตก็คือ จะบอกว่าหน้าบวมบานต้นแขนต้นขาใหญ่เซลลูไลท์หนามาก จะบอกว่าไม่ใช่คนนี้เลยนะคะ เลื่อนไปดูที่ปักหมุดนะคะ แล้วนะคะโค้ชเกตก็ใช้เวลา เปลี่ยนแปลงปรับการทานแบบใหม่ด้วยโภชนาการอาหารนะคะ 80% ออกกำลังกายในบ้านแค่ 20% เท่านั้นนะคะ แล้วใช้ตัวช่วยโภชนาการอาหารของ Herbalife เข้ามาปรับการทานเนาะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ 20 กิโลภายใน 4 เดือนนะคะ น้ำหนักที่ค้างอยู่หายไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ใครเข้ามาแล้วรบกวนแชร์ให้เกตหน่อย เพราะว่านี่เป็นเพจใหม่นะ ซึ่งคนก็ยังไม่รู้จักนะคะ เดี๋ยวเกตก็ขออนุญาตเทสเสียงก่อนนะคะว่าได้ยินเสียงกันหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะ ก็จะแชร์ไปเหมือนกันนะคะ ที่เฟซส่วนตัวเนาะ ใครเข้ามาแล้วเอ่ย ก่อนที่จะไปรับลูกนะคะก็
เสียงกันหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวก่อนนะ
มาแล้วมาแล้วได้ยินแล้วค่ะโอเค
ก็จะแชร์ไปเหมือนกันนะคะที่เฟซส่วนตัว
เดี๋ยววันนี้จะมาพาออกกำลังกายนะคะ
รับลูกนะคะก็
ออกกำลังกายแล้วก็ เดี๋ยวจะแชร์ก่อน ขออนุญาตแชร์ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาออกกำลังกายกันนะคะ โค้ชเกตเข้าใจถึงปัญหานะคะว่า อดีตเคยอ้วนหุ่นพังหลังคลอด วิธีการจัดการยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์ติดตามโค้ชเกตด้วยนะคะ ก็จะมีเทคนิคการดูแลตัวเองนะคะ ว่าจะเป็นเทคนิคการออกกำลังกาย เทคนิคการทานอาหารนะคะ การทำอาหารเนาะ ก็สามารถที่จะ ติดตามได้นะคะ ไลฟ์สไตล์ของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะที่ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนะคะ ได้เลยนะคะ วันนี้แล้วเราก็จะ มาพาทำ5ท่าที่ช่วยให้ ก้นเด้งหน้าท้องแบนก้นเด้งขาเรียวสวยนะคะ จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาทำกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะวอร์มยืดเหยียดกันก่อนเนาะเพื่อที่จะให้ร่างกายของเราได้รับรู้ว่าเรากำลังจะออกกำลังกายนะคะ บิดแขนบิดขายืดเหยียดกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ ร่างกายของเรารับรู้ว่าเรากำลังจะออกกำลังกายนะคะ ยืดเหยียดก่อนเนาะ ก่อนไปรับลูกที่โรงเรียนนะคะเมื่อเช้าไลฟ์ไปทีนึงแต่ว่าลมสัญญาณไม่ค่อยดีนะคะเราวันนี้ก็คือมาออกที่ห้องนะคะออกภายในบ้านนะคะ โอเคเดี๋ยวเราวอร์มยืดเหยียดกันเสร็จแล้วท่าแรกของเรานะคะก็จะเป็นท่า squat ค่ะเราจะ squat นะคะ เราจะทำทั้งหมด15ครั้งโค้ชก็จะบอกเทคนิคนะคะทุกครั้งที่เรา squat ลงเราต้องขมิบก้นขมิบก้น ขมิบได้ทุกส่วนนะคะแล้วก็หน้าท้องของเรานะคะเราต้องเขมวพุงขมิบก้นนะคะท่านี้เนาะ เพราะว่าถ้าเราออกเราไม่ได้โฟกัสนะคะก็จะ ไม่ได้กล้ามเนื้อส่วนนั้นฉะนั้นคือเวลาที่เราออกเราต้องโฟกัสกล้ามเนื้อ squat ค่ะ15ครั้งนะคะ เวลาขึ้นขมิบก้นแล้วก็เขมวพุง2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ช้าๆนะคะ12 13 14 15โอเคค่ะ15ครั้งท่าแรกผ่านไปเราจะทำทั้งหมด 3-5 เซตนะคะแต่ว่าโค้ชเกตจะแนะนำทำเพียงเซตเดียวเท่านั้นเดี๋ยวเราก็จะไปออกต่อนะคะท่าต่อไปก็จะเป็นท่านี้นะคะท่านี้คือ ใครอยากได้เอวนะคะเอวคอดเอวเอสนะคะหรือว่าอยากได้เอว22เหมือนโค้ชเกตก็ทำเลยนะคะจับท่านี้เนาะเป็นท่ายืนนะคะ ท่านี้ เขมวพุงขมิบก้นเหมือนเดิม2 3 4 5 6ข้างละ15ครั้งนะคะ7 8 9 10 11 12 13 14 15เทคนิคนะคะอย่าลืมเขมวพุงขมิบก้นนะคะเราจะดูด้านข้างนะ1นะคะยืดตัวเวลาลงเรายืดตัวเขมวพุงขมิบก้น3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคค่ะเดี๋ยวเราขอคั่นรายการแล้วขอจิบชาก่อนนะคะ จะบอกว่าเหงื่อออกเยอะมากเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่ ท่าที่3ของเราจะเป็นท่ารันนะคะท่านี้จะได้หน้าท้อง ก้นแล้วก็ขาที่เฟิร์มกระชับเรียวเล็กเนาะ เราพื้นที่จำกัดใช่ไหมคะเราสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าหรือว่าถอยไปข้างหลังได้นะคะทำทีละข้างเนาะ ถ้าถอยไปข้างหลังก็ถอยเลยนะคะ ถอยไปเยอะๆ1 2 3 4อย่าลืมเขาแมวพุงขมิบก้น5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เปลี่ยนข้างค่ะเรามีขาสองข้างเราทำสองข้างนะคะฉะนั้นคือ เราก็จะ ทำสลับกันนะคะอีกข้างหนึ่งนะคะ1 2การทรงตัวก็คือ เฉียงขาออกไปด้านข้างอีกนิดนึงนะคะมันจะได้ทรงตัวได้ดีนะคะ4 5 6อย่าลืมเขาแมวพุงขมิบก้นตอนขึ้นนะคะ7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค เรามาแล้ว3ท่านะคะท่าต่อไปเนาะ ท่าต่อไปจะเป็นท่า LS นะคะท่านี้ ท่ายืนอีกเช่นเคยนะคะ เราก็จะ เอามือแบบนี้นะคะ แตะสลับ เข่าซ้ายแตะที่ ศอกขวานะคะ ซ้ายขวานับหนึ่งเนาะ1นะคะ เวลาที่เรา เขมวเวลาที่เราแบบเหยียดอะค่ะเหยียดตัว ให้เขาแมวพุงแล้วขมิบก้นเทคนิคนะคะ นี่ แบบนี้ เขาแมวพุงแล้วขมิบก้นนะคะซ้ายขวานับหนึ่ง 3 4 5 6 7 8 9 10 11 บิดเยอะๆค่ะ12 13 14 15ช้าๆนะคะ โอเคค่ะ จะบอกว่าเหงื่อออกเยอะมากแม่เจ้านะคะ ท่าสุดท้ายก็คือ เราสามารถใช้อุปกรณ์นะคะ หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่โค้ชเกตจะใช้ดัมเบลขนาด2กิโล หรือว่าใครจะใช้ เป็นขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรก็ได้ โค้ชเกตจะใช้ดัมเบลนะคะท่านี้เนาะ เราจับไว้แบบนี้นะคะเราก็หมุน นะคะหมุนมาข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาซ้ายขวานับ1เหมือนกันค่ะท่านี้15ครั้งเนาะ2บิดเยอะๆ3 4 5 6 7 8 9 10จะบอกว่าเหงื่อท่วมกันเลยทีเดียว11 12อีก3ครั้งค่ะซ้ายขวานับ1 13อย่าลืมเข้าแมวพุ่งเข้ามีบก้น14 15แล้วโอเค ก็จะเป็นทั้งหมด5ท่าที่เอามาฝากวันนี้นะคะที่ได้ก้นนะคะก้นกระชับนะคะหน้าท้องแบน หน้าท้องแบนเพราะว่าเราใช้เทคนิคการ เขมวหน้าท้องแล้วก็ขมิบก้นนะคะแล้วเราก็ เน้นตรงส่วนที่เราออกนะคะจะบอกว่าท่ายืนก็สามารถหุ่นสวยได้นะ ชาอร่อยมากเลยน้องไก่โอ้ยน้องไก่น้องไก่ฟ้าแชร์พี่เกตหน่อยนะคะเนาะขอบคุณมากค่ะน้องไก่ฟ้ากำลังเข้าโปรแกรมอยู่เนาะใช่ค่ะชาอร่อยมากจะบอกว่า จิบแล้ว burn ดีมากเลยค่ะเผาผลาญดีมากเลย กระตุ้นระบบเผาผลาญดีมากจะบอกว่าเหงื่อเยอะมากเลยนี่เห็นเหงื่อเยอะมากเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะน้องไก่ฟ้าเนาะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้วันนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครบ2 วีคแล้วพรุ่งนี้เราก็ชั่งน้ำหนัก วัดตัวนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นไลฟ์นะคะก่อนที่จะไปรับลูกที่โรงเรียนนะคะเป็นคุณแม่อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะเราสามารถที่จะ transform ตัวเองได้นะคะเพื่อที่จะ อยู่ดูแลลูกได้นานๆหุ่นสวยสุขภาพดีได้นะคะโตพร้อมๆลูกได้เลยนะคะก็ยังไงตอนนี้คือ WLC EP 10 นะคะ เริ่มเปิดรับสมัครแล้วยังไงใครที่สนใจแข่งขันเปลี่ยนไขมันให้เป็นเงินนะคะทักโค้ชเกตมาได้ประเมินสุขภาพให้ฟรีเลยนะคะตอนนี้เนาะโค้ชเกตรับไม่เยอะนะคะ15ท่านต่อเดือนเท่านั้นนะคะเพราะเราจะดูแลกันตัวต่อตัวให้เห็นผลลัพธ์กันเลยทีเดียววันนี้โค้ชเกตก็ต้องฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะทุกๆวัน 9 โมงเช้าหลังจากที่ไปส่งลูกที่โรงเรียนเสร็จเราก็จะมาออกกำลังกายกันโค้ชเกตก็จะมีเทคนิคถ้าออกกำลังกายเฉพาะส่วนที่ member มีปัญหาหรือว่าโค้ชเกตเคยประสบปัญหานั้นก็จะมาแนะนำแล้วก็แบ่งปันบอกด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องจากลากันแล้วขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะคะขอบคุณสำหรับหัวใจ love ๆรัวๆนะคะวันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วเนาะเดี๋ยวรีบไปรับลูกก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมคลิกลิงก์เพื่อมาประเมินสุขภาพฟรีแนะนำให้ได้นะคะ